สวัสดีครับคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Redstonegamer TV นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำอัดคลิปมาเป็นเวลา 2-3 เดือนนะครับ วันนี้ช่องเราได้กลับมาแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่น ROV นะครับ กับการเล่นซาต้าของผมนั่นเอง จากแต่ก่อนที่เล่นซาต้าสมัยก่อนน่าจะโลกฟ้ามาครับ ตอนนี้ได้พัฒนามาเล่นโลตันนะครับ ผมจะเล่นในโหมด 5v5 นะครับ โอเค ทุกคนไปชมกันในเกมกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้ครับผมมาเล่นซาต้าโลตันตามที่ขอใช่ไหมครับ แต่ว่าทีมผมมัน <coughs> ขาดดักสเลเยอร์เลน และเขาก็มาช่วยเล่นเป็นเขาเล่นแรดนะฮะ เป็น เล่น 5v5 ปกตินั่นแหละครับ เขาเล่นแรดแล้วผมขอมาเล่นซาต้าโลตันมาทำอัดคลิปนะครับ เขาก็เลยให้ผมเล่น เลนกลางครับ ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากให้เวล2ไปก่อน แต่รู้สึกจะเวลไม่2นะฮะ เพราะว่าคนมาแก๊งกลางกันเยอะมาก ทีนี้ก็เอาซาต้าให้เวล2ไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ก็เพราะว่านั้นครับ <laughs>
กูไอ้สัตว์
อุ้ย
ยังไงไอ้เหี้ยแย่งคลิปกูไอ้สัตว์นรก
ไหนนี่ ไหนนี่ ช่างเถอะครับ
ไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดเราไม่อยากฟังแล้วก็
แย่ง
ปิดหูฟังไปนะฮะ ไม่ต้องฟังเขา ปล่อยเขาพูดไปนะครับ ถ้าเกิดทนไม่ได้ก็ปิดหูฟังไปเลยนะครับ ผมจะไอนิดนึงนะครับ ผมเจ็บคอ แล้วผมก็จะมี ส่วนของเน็ตปิงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เอาให้เลเวล10ไปก่อนนะครับ เลเวล4แล้วก็ห้าวเนาะ เออ ไม่ตายครับ พิมพ์บอกไปก่อนนะครับว่าขอโทษนะครับ แต่เขาด่าเรา
The eagle always
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
I will finish what I started.
ไปช่วยบนนะฮะ รู้สึกเหมือนจะเป็น ไบค์ โอ้ ห้าแตกไม่ได้บินว่าวด้วยครับ ไม่โดนไบค์นะครับ เช็คครับ จริงด้วยครับ จริงด้วย โดนตะลุมตุมบอลเรียบร้อยฮะ
You have been defeated.
You're just
โอเคครับ ฝีมือก็ <laughs> ถึงจะเล่นเยอะ แต่ก็ ยังไงครับ ผมไม่ค่อยอัดคลิปเยอะ แล้วก็มันรู้สึกแปลก <coughs> ไม่ค่อยชินกับการอัดคลิปนะ
Do not hear the cries of the abandoned.
ก็ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเดือนนะครับ ก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้าง วูคองมากลางเนาะ เงี้ย อ้าวปิงครับทุกคน ปิงครับ เปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
เป็นปิงครับ ขอบอกเพื่อนก่อนนะฮะ
An ally has been defeated.
ปิง
An ally has been defeated.
ไหนนี่ คุณผู้ชมครับ เราปิงฮะ ปิงมากๆครับ อยู่ชิวนี่หมายความว่าอะไร สวยครับ เราเดินไม่ได้ อ๋อนี่เดินได้แล้ว
You have defeated an enemy.
อะไรอะ เตรียมอนัทออกเกมครับ
A tower.
Cannot keep me down.
อ้อ ฮะ อ้าวย้อนเราไปแล้วฮะ ย้อนเราไปหนึ่งศพ นี่ก็พุ่งมาเยอะจ้าเนาะ
Tower has been destroyed.
ยกเหรอ อ๋อไม่ได้ยกนี่หว่า
An ally has been defeated.
โดนด้วย
Those who are high above do not hear the cry.
ฮันนะจริงด้วย <laughs> เป้าหมายเวลพุ่งชนบนอีก เอาบินว่าวอีก <laughs> นอกตันยังบินว่าวอีกทุกคน มันมาแล้ว มันหิวมากทุกคน
Defeated an enemy.
แด่คนหิว 2020 เอ้ย
Onslaught.
ต้อง2021ป่ะ เบรุกุจ้ะ
No mountains are too high to climb.
ว้าว มาห้าว ปิง ไม่ได้ปิงหรอกครับ โทรศัพท์
I will finish what I started.
ความ น่าผู้ชายผู้หิวโหย โอ้โห เราเดินไม่ได้ไอ้ ว้าว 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 ช้าง ร้อย
Shut down.
พี่ช้างเป็นแมน มีคนโยน <laughs> ทันเรส คนหิว20221ว่ะ <laughs> ตาย
Double kill.
Welma
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
พิมพ์ฝั่งไหนก็ได้ อ่าฮะ ปิง <laughs>
These chains cannot keep me down.
ช่วยด้วย คนปิงครับ คนปิง คนปิงครับ คนปิง
You have been defeated. Ultimate.
มีคนปิงครับ ซาตามพ้นอาหารปีกหัก ปิงครับ
Your tower has been destroyed.
เอ้าขยับไม่ได้อะไรกันครับเนี่ย ว้าว ว้าวขยับไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ ปิงขั้นสุดยอด ปิง อ้าว
An ally has been
ไม่ใช่ปิงนี่มาโทรศัพท์กระจอก
Enemy double kill.
เราทำให้เพื่อนตายใช่ไหม <laughs> มีคนแจกของรัก รู้สึกเหมือนเราต้องเอาสองอย่างนี้มารวมกันเราจะได้คลิปใหม่นะทุกคน มันก็คือ การรีวิวซาตาโรตันของ Redstone Gamer กับจำลองการปิกไม่ใช่ดิจำลองการเน็ตปิง โดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรเนี่ย นี่คือเน็ตปิงที่แท้ทรูนะทุกคน ให้มองไปที่เน็ตกันนะครับทุกคนจะเห็นกันนะครับว่ามันปิงแค่ไหน ผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายเดือน2 เดือน3 เดือน ทำให้ผมรู้นะครับว่า เสียงติดติดขัดขัดมากขึ้น และเน็ตก็กระจอกด้วยนะครับคุณผู้ชม 460 โอ้พระเจ้าจอร์จ ชนะขบุญนะครับตอนนี้ ว้าว อ้าวโทรศัพท์ <laughs> รู้สึกเหมือนฉันต้องไปเปลี่ยนฟิล์มแล้วซะแล้วเนี่ย อ้าวอีกแล้ว
I will finish what I started.
โดนด้วยเนาะ ฮันแน่ อ้าวเพื่อนทำอะไรน่ะ นายทำอะไร ฮะพี่แตกไปซาต้าอ้าว โดนยกน้ำหนัก โดนยกกำลัง อี อันนี้มันอะไรวะเนี่ย ช้างแม่งน่ากลัวมาก ต่อยช้างดิ ช้าง ไม่ตาย ของเกือบที่รอเลยนะครับครับ ของเกือบที่รอเลยนะครับคุณผู้ชม ดูนี่สิครับ เราได้คลิปแล้วครับแรงว่ะ ยังไงครับ เชลก็ทำการดันป้อมส่วนของเราก็ FK ต่อไป ถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอผู้เล่นอย่างนี้ก็อย่าลืม report นะครับ <laughs> แต่ไม่ต้อง report ผมนะ เดด
You have defeated an enemy.
ลิง เรียกทำไมเพื่อน เดี๋ยวเขาเข้ามาทุบหัวเองหรอก <laughs> ช้างสุดน่ากลัวนี่หว่า นั่นไง <laughs> โอ้บินไม่ขึ้นว่ะ
Your tower has been destroyed.
ผมว่าเริ่มมีโอกาสแพ้สูงนะครับ จะตั้งใจก็ไม่ได้ด้วยสิ
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught.
นั่นมันช้างสุดน่ากลัวนี่หว่า นั่นนี่ โดนด้วย
Starfall.
ตบมังกืออยู่แล้วเพื่อน นั่นไง ตบมังกืออยู่จริงด้วย แค่นี้พอดีกว่าเดี๋ยวมึงมา ไม่ตาย
An enemy has been defeated.
OMG ทำไมเหรอ นายชอบเล่น OMG Super 3ก๊กงั้นเหรอเพื่อน
Those who are high above do not hear.
นั่น อู้ หายเป็นฝุ่น เดี๋ยวนะ นะโมกูไม่ควรพุ่งไป ถ้าเกิด อย่าด่ากัน <laughs> Very good. ว้าว พี่ไบร์ท พี่ไบร์ท
Been defeated.
บินว่าว บินว่าว แชทไปฮะ สังคมแชทครับ ทำไมพิมพ์ยากจังครับเนี่ย ต้องปีกหักครับ ปีก หัก โอเคครับ บินมาจัง บินก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าพิมพ์มายาก รู้ตัวสั้น ขยันเอานะ ขยันเอามากเลย ดาร์ก1มังกร3เรา0-0ไข่
The eagle always soars above the clouds.
ขอมูฟหน่อย นี่ โอเค
The great dragon has been
ว้าว พี่ช้าง หิวมาจากไหน ว้าว ปิ้ง
You have defeated an enemy.
โอ้ย ลุงอะ
Tower has been destroyed.
หนูแล้วอะ โซโล่ไม่เกี่ยว หมาหมูมันได้หมด
These
ว้าว ฮ่าฮ่า หลอด ขอกลับคำพูด แถมจุดให้อะ
Down.
นี่มันเรื่องเรานะดาว
Ally has been defeated. Starfall.
นายอย่ามายุ่ง
Enemy has been defeated.
<laughs> นี่ว่าใครเหรอครับ เดท
An ally has been defeated.
ตายคือ
An enemy has been defeated.
ตังเพื่อนตัง บนตังเพื่อนบนตัง มหาศาลเลย
Il Kochon.
นายไม่เอาเราเอาเองนะ ตอนนี้ฮะ และได้1-1กับ โอเคไม่ต้องจับภาพละ จับยากซะเหลือเกินโทรศัพท์นี่
An ally has been
<laughs> ยังไม่ตายเหรอ เดือดเหมือนกันนะเรา ว้า มันมาแล้ว ว้ายบินไปคืนอู้ ดูจะรอด
You have been defeated.
เดี๋ยวกูจะรอด ขอตัดนะครับ เดี๋ยวคลิปยาว <laughs> เรากลับมาแล้ว เพื่อหย่อนไม่ให้คลิปยาว
Those who are high above do not
เฮ้ยเดี๋ยว
be abandoned.
ขยะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย
No mountains are too high to climb.
พี่ลิงหายไปไหนอ่ะ เรากลัวเขามาโป๊กเรามากเลย เราเอาป้อมบ้างดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ย
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้นะครับ ซาต้าได้ทำการยิงป้อมไปนะฮะ แตกครับ สวย
Ally has been defeated.
แล้วนี่ เราจะไม่ไปนะมัน นรก
Your team has destroyed a tower.
หรือเราควรไปดี
The Dark Slayer has been defeated.
This is the source of the mayhem.
ขอหน่อยแล้วกัน ตายไม่ตาย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยซาต้านั่นมันเรานี่ ต้องบอกว่าใบ ตายตอนไหนวะ จังหวะนี้ต้องบินโฉบไปอีกรอบ เอ้าห้าแตกไม่ขึ้น <laughs> ถอย ทับ
Been defeated.
ถอยทับ
Enemy double kill.
ขี้เกียจเล่น ก็จริงนะเพื่อน นี่มัน
Ultimate.
2 ทุ่ม 20แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ด้วยเหตุการณ์ที่ Redstone Gamer ลืมอัดคลิปให้คนดู กะว่าจะอัดคลิปตอนวันนี้ แต่ Redstone Gamer ลืม ก็เลยต้องมาอัดคลิปตอน2 ทุ่ม และ Redstone ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเฮ้ย <laughs> เพื่อมาอัดคลิปให้คนดู สำหรับคนที่ยังติดตามช่อง Redstone Gamer อยู่ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ยังคิดว่าผมยังอัดคลิปอยู่ ถึงเขาจะไม่คิดก็เถอะ แต่บางคนอาจก็เป็นไปได้นะครับ ที่บางคนอาจคิดอย่างนั้น เรายังเชื่อใจคนดูของเรา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสอบนะครับ แต่เป็นการสอบที่ผมเพิ่งเคยสอบครั้งแรกคือสอบออนไลน์ ใครสอบออนไลน์ก็เม้นกันด้วยนะครับ แต่ห้องผมไม่ต้องมาเม้นนะ เฮ้ย พี่ช้าง
Double kill.
ต้องจัดแล้วช้างเนี่ย จัดแล้ว บินว่าวทุกคนบินว่าว ขอโทษเราบินว่าว ขอโทษเราบินว่าว
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ขอโทษนะเอ้ยแป้นพิมพ์ ขวดไม่ตาย
Who are high above do not hear.
<laughs> นายแจกบ่อยไม่ได้นะเพื่อน นายช่างแจกบ่อยเหลือเกิน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ปิง ผมจะบินไปฆ่ามันแต่มันปิงเหลือเกิน ต้องจัดคอนเทนต์ละ หายยัง หายเหอะขอร้อง ปิงมากๆทุกคน ถึงจะปิงแค่ไหนเราก็ต้องอัดคลิป ใบมันจะมาทางนี้ทุกคนมันมา ไม่ เราจะแพ้เพราะปิงไม่ได้นะคุณผู้ชม เราจะแพ้เพราะปิงไม่ได้
An ally has been defeated.
กูแพ้เพราะปิงไม่ได้มาแล้ว ดีคลิปหรืออะไรวะเนี่ยนาน
Grant my people and I hope.
โอ้ จะแพ้เพราะปิงแล้วทุกคนเหลือผมกับซูก้า ชาร์จสกิลไม่พออ้าวนึกว่าจะตีมังกร
Keep an eye on Slayer.
ไปดูเหรอครับ
Those who are high above do not
ปฏิบัติการคนปิงไปดูนะฮะ
abandon.
ต้องแย่งแล้วจังหวะนี้ต้องแย่งแล้วจังหวะนี้ สปินหนี
Always soars above the clouds.
An enemy has been defeated.
จัดคำคมไปดี เอาได้ดักสองตัว สุก้าเขาก็ยังเปิดมาอยู่เหรอครับ อ๋อ การ์ดว่าวประจำปีนะครับซูก้ากับซาต้าซาต้าปีกากซูก้าสกิลว่าว
An enemy has been defeated.
โอ้ จบเกมโดยที่ไม่มี Redstone Gamer ลาก่อย อ้าวนึกว่าจะจบเกมแล้ว ทุกคน ทุกคนอภินิหารปะเนี่ย แฟรงกี้ เจ้าทำได้แฟรงกี้ เจ้าทำได้ ยี่การกลับมาของ Redstonegamer TV ชนะนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้สนุกกันมากหรือเปล่าครับถึงผมจะพูดมากก็เถอะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับมาแล้วครับ แต่ส่วนตอนนี้ผมน่าจะลงคลิปเป็นบางครั้งนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในช่วงสอบ3วันนะครับ ถ้าเกิดผมสอบเสร็จหรืออะไรผมจะมาแจ้ง แล้วผมก็จะอัดคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของ Redstonegamer TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย